อ่าโอเคครับครั้งที่แล้วเนาะเราคุยกันเรื่องของการหาปริมาตรของ ทรงตันที่เกิดจากการหมุนบริเวณในระนาบใช่ไหมเรามีบริเวณแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็หมุน กับแกนแกนหนึ่ง เนาะแล้วเราบอกว่าวิธีที่เราจะหาปริมาตรของทรงตัน คือเราจะพยายาม หั่นเป็นแผ่นบางใช่ปะแล้วเราเอามา stack รวมกันเอาเพื่อมาตั้งรวมกัน ดังนั้นวิธีที่จะได้ทรงตันเป็นแผ่นบาง เราจะต้องหั่นทรงตันให้ตั้งฉาก กับ ตัวแกนถูกไหมครับ เพื่อที่จะให้เวลามันหมุนเนี่ยถ้ามันไม่เป็น แผ่นกลม มันก็จะกลายเป็นรูปวงแหวนเช่นนี้เนาะ เราก็หาเรียบร้อยนะครับทั้งสองกรณีไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่หน้าตัดเป็นรูปแผ่นกลมหรือในกรณีที่หน้าตัดเป็นรูปวงแหวน ถูกไหม อันนี้คือปริมาตรของทรงตันที่เราทำมาครั้งที่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกกรณีหนึ่งแล้วกันเนาะในกรณีเนี้ยในกรณีที่ผ่านมาเนี่ยเรา integrate เทียบกับ dx ตลอดเลย นะอันนี้ผมก็ฝากให้ไป integrate กันนะครับแต่คราวนี้ เมื่อก่อนเนาะเราหมุนบริเวณรอบแกน x แต่ทำไมเราต้องหมุนบริเวณรอบแกน x เท่านั้นใช่ไหมมันไม่ได้มี เอ่อความพิเศษอะไรนะครับเราก็จะลองมาดูว่าแล้วเราสามารถหมุนบริเวณรอบแกน y ได้ไหม นะ อ่าคราวนี้มาดูกันนะครับสมมุติว่าผมมีเส้นโค้งเนาะที่ถูกกำหนดให้เป็น x เนี่ย เป็นฟังก์ชันของ y เนาะไม่ใช่ y เป็นฟังก์ชันของ x แล้วดังนั้น x เป็นฟังก์ชันของ y เรามองเราก็มองอันนี้ก่อนเนาะวันนี้มีเหนือโอเค แล้วเราบอกว่าเราอยากจะหมุนบริเวณที่ y เนี่ยอยู่ระหว่าง c ถึง e แล้วก็ถูกปิดล้อมนะครับด้วยกราฟของ u แบบนี้นะ ดังนั้นบริเวณที่เราดูเนี่ยคือบริเวณนี้ นะครับ โอเคนะบริเวณนี้แล้วเราหมุนรอบแกน y ถามว่าถ้าเราหมุนรอบแกน y ถ้าเราตัด ตั้งฉากกับแกนเนาะตัดตั้งฉากแกนเป็นแกนตัดเป็นสีแดงแบบนี้เนาะ แล้วเราหมุนรอบแกนเราก็ยังเห็นเป็นรูปอะไรครับ ถ้าเราหมุนมีแกน y เนาะ แล้วเราตัดตั้งฉาก เราหมุนรอบเป็นรูปอะไรครับ วงกลมถูกไหมดังนั้นกรณีเดิมยังจะใช้ได้อยู่ เพราะสิ่งที่เรารู้สำหรับแต่ละหน้าตัดคือพื้นที่หน้าตัด เพราะเรารู้ว่าพื้นที่หน้าตัดของวงกลมคืออะไรเนาะเราพิสูจน์มาแล้วด้วยนะครับดังนั้นในกรณีนี้เราก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคือหมุนอันนี้ก็ได้กรณีนี้ถูกไหมครับ หรือต่อให้บริเวณเนี่ยมันไม่เต็มแบบนี้ มันมีช่องว่างระหว่าง หน้าตัดอ่ามันมีช่องว่างระหว่าง กราฟกับแกนนะครับเวลาเราหมุนเราก็จะได้วงแหวนแบบนี้ถูกไหม ดังนั้นเวลาเราเอามา stack กันเนี่ยตัวที่เราจะมาประมาณ มันก็คือพื้นที่ของวงแหวนคูณกับความสูงนิดหน่อยใช่ไหมครับ ดังนั้น integrate ก็จะได้เหมือนกันเลยอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าเป็นยังไง นะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเขียนสูตรจากการทำตัวอย่างแล้วกันนะครับ จงหาปริมาตร V ของทรงสามมิติ ที่เกิดจากการหมุนบริเวณดังรูป บริเวณที่ให้มาเนี่ยก็จะถูกปิดล้อมเนาะด้วย y เท่ากับหนึ่งส่วน x นะครับ แล้วเราก็ปิดล้อมด้วย x เอ่อถึงสองเนาะแล้วก็ y ถึงสองใช่ไหมเอ่ย เห็นไหม อ่าคราวนี้นะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้า แกนที่หมุนเนี่ยเป็นแกน y เนาะ พื้นที่หน้าตัดต้องเป็นอะไรครับ พื้นที่หน้าตัด เวลาเราตัดเนาะเราต้องตัด ฉากไปกับ อันนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมคอมเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ จะได้สอดคล้องกับอันนี้เนาะ สมมุติว่าผมมีจุด y ใช่ไหมเอ่ย มีจุด y ธรรมดาเนาะ แล้วก็ลากไปอย่างเงี้ยครับ พื้นที่หน้าตัดเวลาเราหมุนเนาะมันก็จะเป็นวงแหวนถูกปะ ใช่ไหมถ้าเราหมุนอันนี้ลองจินตนาการภาพนี้เนาะได้เป็นวงแหวน เนาะไหมถ้าเราหมุนอันนี้ รอบแกนมันก็จะกลายเป็นวงแหวน เนาะ คราวนี้วงแหวนอย่างที่เรารู้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องรู้ว่ารัศมีข้างในกับรัศมีข้างนอกคือเท่าไหร่ เนาะพื้นที่หน้าตัด ที่ระดับ y เนาะ ระดับ y คือวงแหวนนะครับ นะดังนั้นเราก็ต้องรู้ว่าวงในรัศมีวงในคือเท่าไหร่นะครับ รัศมี วงในเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้าตรงนี้เป็น y รัศมีวงในคือจากจุดนี้ใช่ไหมถึงเส้นสีไหน เส้นสีฟ้าใช่ป่ะ อันนี้คือรัศมีวงในนะครับอ่ารัศมีวงในเป็นเส้นสีฟ้า ดังนั้น เท่ากับเท่าไหร่ครับ มันต้องอยู่ในรูปของ y นะใช่ไหมมันต้องอยู่ในรูปของ y ก็จะ integrate เทียบ y อันเนี้ย x เอ่อนี้ y เท่ากับหนึ่งส่วน x เนาะดังนั้น x เท่ากับ หนึ่งส่วน y ใช่ปะ ดังนั้นรัศมีเนี่ยมันก็คือความห่าง ตามแนวแกนนอน ความห่างตามแนวแกนนอนก็คือ ค่า x เนาะดังนั้นอันนี้ x เท่ากับหนึ่งส่วน y นะครับอ่า ผมเขียนเป็น r เล็กแล้วกันเนาะ อ่าเขียนเป็น r อ่าไม่เป็นไรเขียนรัศมีวงในเท่ากับหนึ่งส่วน y นะครับ โอเคเนาะ อ่ารัศมีวงนอกเป็นเท่าไหร่ครับ เราก็ต้องดูเนาะมันหมุนจากจุดนี้ใช่ปะ ไปถึงจุดนี้เนาะนี่เป็นวงนอกใช่ไหมเอ่ย วงนอกของวงแหวนเราดังนั้นรัศมีวงนอกคือเท่าไหร่ครับ จากจุดนี้เลยเนาะถึงเส้นนี้ก็คือสองใช่ไหม วงนอกคือสองนะครับ ดังนั้น เราก็จะได้ว่าพื้นที่หน้าตัด ก็เลยเท่ากับมันเป็นพื้นที่วงแหวนเนาะวงแหวนเราก็ต้องเอาพื้นที่วงกลมข้างนอกลบด้วยพื้นที่วงกลมข้างในใช่ไหมครับ ก็คือพาย คูณกับมุมข้างนอกก็คือสองกำลังสองใช่ไหมพาย r กำลังสอง ลบด้วย r เล็กกำลังสองเนาะก็คือหนึ่งส่วน y กำลังสอง ก็เลยเท่ากับ พายคูณด้วยสี่ลบหนึ่งส่วน y กำลังสองนะครับ เห็นไหมดังนั้นเนาะปริมาตร ของเดี๋ยวผมขอมาตรงนี้เลย ปริมาตรของทรงตันนะครับ จำวิธีการสร้าง Riemann sum ได้เนาะผลรวมรีมานเราจะ integrate ตัวที่เราแบ่งย่อยๆของมัน ซึ่งตัวที่เราแบ่งย่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็น พื้นที่หน้าตัดใช่ไหมคูณกับ เอ่อความสูงที่เราเป็นความกว้างช่วงย่อยก็คือเดลต้า x นั้นเวลาทำเนี่ยมันก็กลายเป็น v เท่ากับ integrate ใช่ไหมตัวที่เปลี่ยนเป็น sum ถูกไหมครับ integrate พื้นที่หน้าตัดเนาะ คูณด้วยความกว้างช่วงย่อยใช่ไหมก็คือกลายเป็นจากเดลต้า y เป็น dy คราวนี้ เราก็ต้องมาพิจารณาต่อเนาะว่าแล้วขอบเขตของการ integrate คืออะไร ขอบเขตล่างและขอบเขตบนของ y เนาะตอนนี้เราดูตัวแปร y นะครับอ่า ขอบเขตบนคืออะไรครับ เห็นชัดเจนนะว่าบริเวณนี้มีขอบเขตบน มันตันที่ สองใช่ไหมขอบเขตบนตันที่สองนะครับ ขอบเขตล่าง ของบริเวณนี้ ถ้าสมมติว่าเราพยายามขึ้นไปเนาะมันเจอสีฟ้าก่อนแล้วมันค่อยเจอสองใช่ไหมไม่ว่าจะตรงไหนมันก็เจอสีฟ้าก่อนแล้วเจอสองสีฟ้าแล้วเจอสอง ดังนั้นขอบเขตล่างของมันเนี่ย คือบริเวณที่ต้องเป็นสีฟ้าเนาะเราก็ต้องเริ่มจากจุดนี้ถูกไหม จุดนี้ x เป็นสองใช่ไหมครับ x เท่ากับสอง y เท่ากับ หนึ่งส่วนสองเนาะ เราก็เรียกว่า v เนี่ย คือการอินทิเกรต จาก y เท่ากับหนึ่งส่วนสองถึงสองของพื้นที่วงแหวน ผมไม่อยากให้เราจำเป็นสูตรว่า pi r กำลังสอง r กำลังสองให้จำว่ารูปเรขาคณิตที่เราอินทิเกรตอะคืออะไร เพราะเรามันจะได้มันจะเป็น pattern นี้ไปตลอดเลยนะครับ เราอินทิเกรตตัวที่เราประมาณ เราอินทิเกรตพื้นที่วงแหวน แล้วคูณกับ dx เนี่ยหรือคูณกับ dy นะครับ อ่า อันนี้ปริมาตรหาไม่ยากเนาะอ่า เดี๋ยวขอหาเลยแล้วกันอันนี้นะครับ อินทิเกรตปุ๊บออกมาเป็นพายเก็บไว้ใช่ป่ะ อินทิเกรตสี่ได้ สี่ y ใช่ไหมครับ อินทิเกรตลบหนึ่งส่วน y กำลังสอง ได้บวกหนึ่งส่วน y เนาะ นี่คิดแล้วนะ มาเราอินทิเกรต y กำลังลบสองเนาะมันต้องออกมาเป็นอะไรครับ นั่นแหละผมทำผิดแล้วนะ เอาใหม่ เอาใหม่ y กำลังลบสองอินทิเกรตปุ๊บได้เป็น y กำลัง ลบหนึ่งส่วนลบหนึ่งเนาะ อ๋อแต่มันมีลบข้างหน้าโอเคผมทำถูกแล้วนะครับดังนั้นหนึ่งส่วน y เนาะ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ y ไปตั้งแต่หนึ่งส่วนสองถึง y เท่ากับสอง อันนี้นะครับก็จะเป็น พายคูณด้วย แปดบวกหนึ่งส่วนสองเนาะลบ สองบวกหนึ่งหารหนึ่งส่วนสองก็คือสองนะครับ ก็เป็นแปดจุดห้าลบสี่เนาะก็คือสี่จุดห้าพายคือเก้าพายส่วนสอง อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะ ดังนั้นเวลาเราจะหาปริมาตรหรือเราจะอินทิเกรตอะไรที่เป็นปัญหาเชิงเรขาคณิตคิดก่อนว่าเราจะแบ่งเป็นช่วงย่อยยังไงแล้วแต่ละช่วงย่อยเนี่ยมันมีพื้นที่หน้าตัดหรือมีอะไรที่เราจะประมาณอะไรยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นหลักที่เราจะใช้ตลอดเนาะ มีคำถามไหมครับ นี่นะขอไปต่อนะครับ อ่าเราจะลองหาปริมาตรของทรงสามมิตินะครับที่เกิดจากการหมุนบริเวณ R ที่ถูกปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง นี้ ดังนั้นเส้นโค้งนี้เราจะไม่เปลี่ยนเป็น y ให้อยู่ในรูปของ x เนาะเราเราไม่ใช่มันไม่ง่ายเลยก็คือปล่อยให้ x เป็นอยู่ในรูปของ y นี่แหละนะครับดังนั้นเราจะอินทิเกรตเทียบแกนเทียบ y เนาะเพราะเราอินทิเกรตรอบแกน y นะครับ อ่าโอเค เราบอกว่าถ้าอย่างนั้น เราก็ลองมาอินทิเกรตอินทิเกรตหมุนรอบแกน y หมุนรอบแกน y แปลว่าแกนตั้งเนาะแล้วมีสิ่งที่หมุนถ้าเราจะใช้วิธีแผ่นกลม เราก็ต้องตัดหน้าตัด ให้เป็นแบบนี้ถูกไหม วิธีการใช้แผ่นกลมต้องตัดหน้าตัดแบบนี้ถูกไหมครับ แล้วหมุนอันนี้แล้วดูว่าเป็นยังไงใช่ไหม พื้นที่หน้าตัดเป็นรูปอะไรครับ เป็นแผ่นกลมเนาะ มันไม่ได้เป็นมีรูใช่ไหมครับ เป็นแผ่นกลม รัศมีเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราก็ต้องลองดูเนาะรัศมีของอันเนี้ยก็คือจุดนี้เลยใช่ป่ะถึงเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งรัศมีจากจุดนี้ถึงเส้นสีน้ำเงินเราจะดูรัศมีเราต้องดูความกว้างเราต้องดูพื้นที่ของจุด x ก็คือค่าฟังก์ชันนี้ ไหม จากจุดนี้ถึงจุดนี้ความยาวคือค่าฟังก์ชันนี้ นั่นก็คือรัศมีเท่ากับ root สอง y นะครับหารด้วย y กำลังสองบวกหนึ่งเนาะ ดังนั้นนะครับพื้นที่หน้าตัดคือ พาย คูณกับรัศมีเนาะก็คือ root สอง y ส่วน y กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมพาย r กำลังสองนะครับ ก็จะมาเป็น เอ่อสองพาย y ข้างบนเนาะ root สอง y ยกกำลังสองไว้ สอง y นะครับ หารด้วย y กำลังสองบวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง ใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลาเราจะ หาปริมาตร เราก็จะ integrate รวมพื้นที่หน้าตัดทั้งหมดนะรวมหน้าตัดแบบ slice ออกมานะครับ ก็จะกลายเป็น integrate พื้นที่หน้าตัดพายสองพาย y นะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนเป็น ay แล้วกันจะได้มีตัวนั้นหน่อย ay dy ใช่ไหมเอ่ย จาก c ถึง d ก็คือศูนย์ถึงหนึ่งเนาะนี้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วเราก็ integrate จากศูนย์ถึงหนึ่งของฟังก์ชันสอง พาย y หารด้วย y กำลังสอง บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง dy integrate ยังไงดีเอ่ย ข้างล่างเนาะมันมี y กำลังสองส่วนสองอ่า y กำลังสองบวกหนึ่งข้างบนมี y กำลังสองกับ y ที่อยู่ข้างบนเนี่ยสัมพันธ์ยังไงเวลาเรา diff กำลังสองได้เหลือกำลัง หนึ่งใช่ไหมดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องแยกเศษส่วนย่อย ถ้ากำลังข้างบนมันน้อยกว่ากำลังข้างล่างก่อนที่จะ square เนี่ยด้วยหนึ่งเนาะเราสามารถเปลี่ยนตัวแปรได้เลยใช่ไหมครับ เปลี่ยนตัวแปรเนาะ ก็จะให้ u ใช่ไหมอย่างที่บอกว่า y คือ diff ของ y กำลังสองเนาะ คือ y กำลังสองบวกหนึ่งใช่ไหมครับ จะได้ว่า du ก็เลยเป็นสอง y dy เนาะ ข้างบนเราก็เลยกลายเป็นอะไรครับ สองพาย y ก็สองพาย y dy ก็เลยกลายเป็น พาย du ป่ะ ใช่ไหม เราจะได้ว่า สองพาย y dy ก็คือพาย du เนาะ หารด้วย y กำลังสองบวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ y กำลังสองบวกหนึ่ง y กำลังสองบวกหนึ่งก็คือ u เนาะ u กำลังสอง ใช่ไหม ด้วยเนาะ คราวนี้เราต้องมา integrate นะครับว่าโอเคไปจากศูนย์ถึงหนึ่งใช่ไหมเอ่ย ถ้า y เป็นศูนย์ u เป็นเท่าไหร่ครับ ถ้า y เป็นศูนย์ u เป็นหนึ่งเนาะ ถ้า y เป็นหนึ่งขอบเขตบนของเรา u ก็เลยจะกลายเป็น สองนะนี้ก็ integrate จาก u เท่ากับหนึ่งถึงสองนะ เราทำมาแล้วเนาะว่าอันนี้ได้อะไรนะครับ integrate หนึ่งส่วน u กำลังสอง ได้ลบหนึ่งส่วน u เนาะ u เท่ากับหนึ่ง u เท่ากับสองนะครับ อ่าตรงนั้นไม่ต้องเขียน u ก็ได้ครับเพราะว่า อ่าก็คือ u เท่ากับหนึ่งเท่ากับสองนะครับ ผลก็เลยจะกลายเป็นลบพายส่วนสองเนาะลบ ลบพายใช่ไหมครับ ออกมาเราก็จะได้เป็น พายส่วนสอง ค่าของมันควรจะเป็นบวกเนาะเพราะเราหาปริมาตรนะครับปริมาตรไม่ติดลบ อันนี้พอโอเคไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะ อันนี้คือเป็นการ warm up เนาะทบทวนว่าเราหาปริมาตรอะไรกันมายังไงเดี๋ยวเราจะมีเทคนิค ที่สองแล้วนะครับที่เราจะใช้ในการหาปริมาตรด้วย อ่าโอเคนะครับ นะ เดี๋ยวขออีกสัก อ่าอันนี้ตัวอย่างผมคิดว่า น่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ยากมากนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอฝากให้เป็น การบ้านดีกว่าเพราะว่าเราทำตัวอย่างมาพอสมควรแล้วแล้วเดี๋ยวอันนี้ผมทำไว้ให้ในชีตนะครับแล้วก็นักศึกษาสามารถตรวจเช็คได้เนาะอย่างน้อยก็มีเอ่อโจทย์ทำเพิ่มด้วยนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่เนาะเดี๋ยวผมขอ พอสนี้ก่อน สักครู่นะครับ